จะเป็นไหนเสีย
เฮ้ยแขกไหล คุยสาวทั้งไหนซุมื้อนี้นั่นนะ
บ่บ่บ่ได้คุยเลย
บ่ได้คุยบ่โอ้ยแล้วแต่ผู้สาวสิมาคุยเนาะพี่
เออ
อะไรครับเพื่อนๆครับเราจะมาซ่อมลำโพงฮอร์นนะครับนะให้กับท่านอบตนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ท่านอบตก็มาเซ่นไหว้ด้วยอุปกรณ์พวกนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ เฮ็ดปันเป็นนั่น ศาลพระภูมิเนาะ โอเคนะครับทีนี้เราก็จะมาทำการซ่อมลำโพงฮอร์น ในส่วนนี้ท่านอบตก็ รู้สึกว่าจะขันน็อตออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอามันก็ดึงบ่อละพี่ โอ้นี่ครับนะ วัด นะครับ เอาตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ลำโพงฮอร์นนะครับนะเพื่อนต้องดูด้วยนะครับว่าเผื่อมันมี เศษเหล็กเศษอะไรอยู่ข้างในนะครับเพื่อนก็ เอากระดาษกล่องมันนี่แหละนะครับนะมาขูดขูดออกสักหน่อยนะครับ เอามันออกสักหน่อยนะครับนะ ตุ้ยออกในยังไงวะจะไป ต้องเฮ็ดดีไรมันได้กัน <laughs> พอแล้วนะครับ เอาไปด้านในเลยพี่ นะครับนะในทีนี้เราก็จะมาเช็คดูขั้วมันนะครับนะขั้วของลำโพงที่จริงเราก็รู้แล้วนะครับ ว่าตัวนี้คือขั้วบวกนะครับ เห็นไหมเห็นไหม มันจะใหญ่กว่ากันว่าตัวไหนวะเออตัวนี้นะตัวตัวใหญ่ๆนี่ครับนะ นี่มันมันจะเบื้องมันสีใหญ่นิดหน่อยนะนะครับ เพื่อนเพื่อนยังไม่มั่นใจแน่ใจนะครับ เพื่อนก็ใช้ไฟ ดี ซี นะครับนะเอามาขีดเขี่ยดู ถ้ามันเด้งขึ้นมาถือว่าถูกขั้วแล้ว ถ้ามันดูดลงไปก็ถือว่ามันผิดขั้วในการสลับนี่นะนี่ขั้วแดงนี่ขั้วดำ นะถ้ามันดึงดืดขึ้นมาเนี่ยถือว่าถูกขั้วนะครับนะอ่านานี่ถ้าอย่างเงี้ยถูกนะครับ นี่บวกอยู่ด้านนี้นะนี่ก็คือด้านลบมันจะดูดลงไป โอเคนะครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วเรียบร้อยนะครับ ช่างวิทย์ก็ทำการครับจะทำการต่อสายนะครับ เข้าไปตรงหูมันนี่นะครับนะแต่หูมันรู้สึกว่ามันจะไม่ดีนะครับ ช่างวิทย์ไม่ค่อยชอบไม่ปลื้มนะครับไม่ปลื้ม เพราะฉะนั้นแล้วในกรณีที่ช่างวิทย์ไม่ปลื้มเนี่ยนะครับนะช่างวิทย์ก็ยังงัดมันออกเลยนะครับนะ ออกซื่อนี่เนี่ยครับออกซื่อนี่กินไม่ไก่นี่แต่ไม่ใช้นะครับไม่ใช้ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผู้ผลิตวอยนะครับถ้าเกิดว่าจะ เอามาขายให้ช่างวิทย์นะครับหูนี่ไม่ต้องใส่มานะครับเปลืองงบประมาณนะครับนะผมมาเมื่อไหร่ผมงัดทิ้งเมื่อนั้นเลยนะครับเพื่อนนี่เห็นไหมครับเพื่อน เห็นไหมครับนี่ไก่ หอดมือ นะครับ ทีนี้นะครับ พอเราได้แบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หาสายมาต่อพี่น้องเอ้ย นะครับหาสายมาต่อนะครับ นี่นะครับ แนะนำสำหรับช่างมือใหม่นะครับช่างวิเลิงทานะครับ เดี๋ยวนี้กำลังทิศาเอ่อห่วย โอสาธิตนะครับสาธิตนะครับ <laughs> โอ้ มันจะมีแถบดำนะครับแถบดำนะครับนะเพื่อนแถบดำ กับแถบตัวหนังสือนี่ครับเอาแถบดำนี่ใส่ด้านลบกันซะหน่อยนะครับนะด้านลบพอให้รู้ว่าเอ่อตัวไหนมันขั้วลบตัวไหนมันขั้วบวกนี่ครับนะเห็นไหมครับจูดบัตรกีมที่เรียบร้อย เอ่อด้านนี้ก็เหมือนกันนี่ครับเพื่อน ด้านนี้ก็เหมือนกัน นี่แหละมันคือง่ายหรือวะ บัตรกีง่ายมากเสร็จแล้วนะครับในการบัตรกีนะครับนะ เป็นไงพี่บัตรกีสุดยอดป่ะเอ้ยนุดเกิดมานุดเกิด
ครับครับผมครับ เออเออเออก็ก็ช่างวิทย์ก็ประกอบด้วยนะครับ
เออบังแมมมาเนี่ยบังแมมบังแมมเนี่ย
อ่ะใช่อ่ะมันยังไงอ่ะแทงถอยยังไง
เออ เออ
มัน
เออไหนเอา ไหนครับนะ
อ่ะ อ่ะให้มันหนังเนอะให้มันหนัง
อืม
พูดพูดเอาจำจีจะยินเสียง
ดังเนาะ เออได้ได้ ด้านไหนอันนี้ครับนะทีนี้เราก็เอามาใส่นะครับในส่วนของ
ดูล็อก
นี่นะครับนะ
ตรงไหนนะครับ
นี่นี่นะครับนะนี่นะครับนะเพื่อนก็ใส่เข้าไปเลยนะครับนะ ใส่เข้าไปนะครับ นี่ไงครับง่ายมากแล้วทีนี้เพื่อนก็เอาแม่เหล็กใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปนะเห็นมันมีรอมีมีร่องนะครับไม่มีสามจุดนะครับนะ สามจุดนี่สามจุด บางอย่างว่าหัวมันมีสามจุดบางบางอย่างว่าดราก้อนบอลนะ <laughs> โอ้ นะครับใส่เข้าไปนะเพื่อนนะใส่เข้าไปแล้วใส่เราใส่ใส่เรา เจ้ากระไดเนาะ นี่ไหนเลยเอ้ยนะครับนะใส่เข้าไปนะครับทีนี้ก็ เป็นไปทั่วแล้วครับ มันเป็นอาการของคนที่เลิกกันกับแฟนใหม่ๆนะครับนะอาการแบบนี้นะครับนะเพื่อนนะผมบอกเลยนะครับแล้วผมก็เป็นอาการแบบนี้มาสี่ครั้งแล้วครับในชีวิตผมนะครับเพื่อนนะเดี๋ยวที่นี้ขันน็อตก่อนนะครับขันบอลหรือสีลองเสียงก่อนลองเสียงก่อนนะครับเดี๋ยวผมต่อเครื่องเสียงก่อนมาลองนะครับ แล้วทีนี้นะครับใส่เข้าไปเรียบร้อยก็เอาไฟ ดี ซี มาเขี่ยดูนะครับนะ รั่วไหมรั่วไหมไม่รั่วนะครับนะ โอเคครับต่อเครื่องเสียงเข้ามาแล้วฟังเสียงดูนะครับเบียดไหมนะครับได้ สุดยอดแล้ว ใช่ ดังไหมดัง โอ้สายหลวมสายหลวม ซ่อมลำโพงฮอร์นนะครับเพื่อนนะ ง่ายง่ายครับ เรื่องซ้ำนี่มันสิยากอีหยังแต่แต่แกขี่ดังมันก็ยากกว่านี้
มีอะไรที่ช่างวิทย์ซ่อมไม่ได้ครับผม
แม่ห้างซ่อมดีแล้วกันนี้ไปมีไหมเกาหาขวางเอ้ย <laughs> ขอบคุณนะครับสำหรับเครื่องเซ่นไหว้นะครับ ที่มาที่มาเซ่นไหว้ช่างวิทย์เยอะแยะเลยนะครับนะ มันเป็นแบบนั้น
ถ้ามันมีค่าคู่ค่าใคร
ผมเลยครับ
เออ ค่าวิชามันก็ไม่ได้นะครับ
อ่าสำหรับเจ้าบ่เป็นเงินเสือหรอกพี่
มันแหนกรอบ
โอเคนะครับนะนี่ก็คือตัวอย่างบางอย่างบางตอนนะครับ ที่ช่างวิทย์ เลิงนกทาได้ทำการดำเนินการให้เพื่อนๆดูนะครับนะ จัดไปนะครับเพื่อนๆครับมันเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ อีกสามตัวสี่ตัวก็จะตามมาทำเหมือนกันนี่แหละนะครับนะ ลาไปก่อนดีกว่านะครับนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เมงเด้อขอบคุณโอ้อบตเมง โอ้เดี๋ยวของเสร็จไว้ <laughs> นี่ครับ โอ้ ยายเลยขอบคุณหลายๆสมพเวอร์ต่ออุ้ย <laughs>